ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Devil in Me คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ตอนจบของ act ที่สอง เคทกับเจมี่เข้าไปติดกับดักห้องกระจก แต่พวกเธอก็รอดมาได้เพราะไขควงของเจมี่ หลังจากนั้นประตูก็เปิดออก และสามสาวก็กลับมารวมทีมกันอีกครั้ง พวกเธอหนีดูเม็ดกันต่อจนมาถึงชั้นสามของห้องล็อบบี้ และตัดสินใจหนีออกมานอกหน้าต่าง ในฉากนี้ดูเม็ดจะเจาะจงไล่เคทเป็นพิเศษ ทำให้เกิดการวิ่งไล่บนหลังคาขึ้น ซึ่งนี่จะเป็นฉากที่เคทสามารถใช้พลังของผลึกอเมทิสช่วยให้เธอซ่อนตัวได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมี Quick Time Event ที่เคทสามารถขว้างผลึกอเมทิสเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจได้ แต่ผมไม่แนะนำ เพราะนั่นจะทำให้เคทเสียไอเทมชิ้นนี้ไปเลย ทางที่ดีที่สุดคือวิ่งหนีแล้วกด Quick Time Event ให้ผ่านทั้งหมดครับ แต่สุดท้ายเคทก็จะวิ่งมาเจอทางตันอยู่ดี ซึ่งจะเกิดเหตุการณ์ได้สามรูปแบบ แบบแรกคือเจมี่หรือเคทตายไปในฉากที่แล้ว คนที่วิ่งหนีในฉากนี้จะดิ้นจนดูเมทตกหลังคาไปแต่เขาจะไม่ตาย และต่อให้กดพลาดตัวละครที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวก็จะตกระเบียงไปแทนแต่ไม่ตายครับ แบบที่สองคือเคทกด Quick Time Event ไม่พลาดทำให้เจมี่ถูกจับตัวไปแทน เคทเลยต้องเข้าไปช่วยเจมี่ ซึ่งก็จะทำให้ดูเมทตกลงไปข้างล่างแต่ไม่ตายอีกเช่นกัน และแบบที่สามคือเคทเลือกไม่ช่วยเจมี่ หรือเคทกด Quick Time Event พลาดทำให้เจมี่ต้องเป็นฝ่ายช่วยเธอแทน เส้นทางนี้จะทำให้เจมี่และดูเมทตกหลังคาไปด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เจมี่ต้องตายในฉากนี้ครับ
Jamie! Come on. What do we do? What do we- We have to go. There's nothing we can do. She's gone.
หลังจากรอดจากการตามล่ามาได้ สามสาวจะคิดว่าดูเมทตายไปแล้วและออก skill ป่ากันเต็มที่ แต่พอเขาลุกขึ้นมาทั้งสามคนก็วิ่งหนีกันเหมือนเดิม พวกเธอจะวิ่งเข้ามาในเขาวงกตและดูเมทจะเลิกไล่ตามพวกเธอ ระหว่างทางเอลินจะเล่าว่าตอนที่เธอเป็นเด็ก เธอไม่พูดกับใครเลย ซึ่งนักจิตวิทยาอธิบายเรื่องนี้ว่าเธอกลัวว่าการพูดจะทำให้คนอื่นรู้ตัวตนของเธอ เอลินเลยคิดว่าดูเมทที่ไม่เคยพูดอะไรให้ได้ยินเลยก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันหรือบางทีดูเมทอาจจะสับสนตัวตนทำให้เขาไม่สามารถพูดได้ ส่วนเคทก็ให้ความเห็นเพิ่มในเรื่องนี้ว่าการที่ดูเมทไม่พูดแต่เป็นเพราะเขาต้องการแยกตัวตนปกติกับตัวตนที่เป็นฆาตกรออกจากกันก็ได้ จากนั้นพวกเธอจะพบประตูลับที่ซ่อนอยู่ในเขาวงกตแต่ถึงจะหนีออกมาได้ดูเมทก็ยังมาดักรอพวกเธออยู่ดีทำให้พวกเธอต้องวิ่งหนีเข้าไปในโรงนา ฉากนี้เราจะต้องเลือกระหว่างจะกั้นประตูหรือจะวิ่ง ถ้าวิ่งฉากนี้จะจบทันทีครับแต่หากเลือกกั้นประตูเราจะต้องเลือกอีกครั้งว่าจะหนีขึ้นชั้นบนหรือว่าจะวิ่งหนีเหมือนเดิม ถ้าเลือกขึ้นชั้นบนเอรินจะตายในฉากนี้ครับ
Try that door!
Come on! Aaron! Aaron!
หากเลือกวิ่งหนีมาที่ประตูทั้งสามคนจะช่วยกันออกแรงจนเปิดประตูได้ซึ่งสุดท้ายพวกเธอจะตกเขาลงมาแต่ไม่มีใครตายครับ แล้วภาพจะตัดมาที่ฝั่งของมาร์คเขาจะอยู่ที่บริเวณสระว่ายน้ำและเจอกุญแจตกอยู่ใกล้ๆกับมือของใครสักคนทำให้เขาเดินทางต่อไปได้ส่วนชาลีที่ออกมาถึงด้านนอกได้เหมือนกันจะได้เจอกับมาร์คมาร์คจึงบอกชาลีเรื่องที่ทุกคนตกลงกันว่าจะไปเจอกันที่ประภาคารและออกเดินทางกันต่อซึ่งก่อนหน้านี้ชาลีจะถูกสุนัขตัวหนึ่งเห่าขู่และมาร์คก็บอกว่าระหว่างทางเขาก็เจอสุนัขตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันหากเราเล่นมาถึงตรงนี้โดยที่ชาลีตายไปแล้วเราจะได้เล่นเป็นมาร์คในฉากนี้แทนซึ่งมาร์คจะสามารถผูกมิตรกับสุนัขได้และเห็นชื่อที่ปลอกคอของมันที่เขียนว่าคอนนี่ซึ่งตรงกับจานอาหารสุนัขที่เราเจอในห้องของโจเซฟ ทั้งคู่เดินทางมาถึงโกดังแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยโต๊ะผ่าศพและตู้แช่แข็ง ไม่นานหลังจากที่ทั้งคู่เข้ามาดูเมดก็จะมาถึงที่นี่พอดีเพื่อดูกล้องในเขาวงกตที่กลุ่มของเคสหนีเข้าไป ทำให้มาร์คกับชาลีต้องเข้าไปหลบในตู้แช่หากตอนนี้ชาลียังไม่ตายแล้วกด quick time event พลาดเขาก็จะมาตายในฉากนี้แทนครับ หลังจากดูเมดเดินออกไป มาร์คกับชาลีจะเข้าไปลึกขึ้น และพบศพของเหยื่อที่ถูกแขวนอยู่เต็มไปหมด ซึ่งชาลีอธิบายว่าศพพวกนี้เป็นเหมือนถ้วยรางวัลสำหรับฆาตกร ทั้งโรงแรมกลไกต่างๆทั้งหมดนี้ถูกทำขึ้นโดยชายที่หมกมุ่นมากๆเพียงคนเดียว จากนั้นทั้งสองคนจะเดินทางมาถึงหน้าผาใต้ประภาคาร ซึ่งพวกเขาจะต้องเดินข้ามแผ่นไม้ไป หากว่าชาลีทรงตัวพลาด ฉากนี้เขาก็จะตายได้อีกเช่นกัน
Charlie!
ตัดมาที่ฝั่งของเคท เธอตกเขาลงมา แต่กลับพบว่าเอลินไม่ได้ตกลงมาตรงนี้ด้วย มีแค่เธอกับเจมี่ที่อยู่ด้วยกัน เจมี่ดูจะเป็นห่วงเอริน แต่เคทเชื่อว่าเอรินดูแลตัวเองได้ และหากพวกเธอไม่ทำตามแผน ซึ่งก็คือการไปที่ประภาคารอาจทำให้สถานการณ์แย่กว่าเดิม พวกเธอเลยเดินทางกันต่อ ซึ่งระหว่างทางเราจะสามารถแวะกระท่อมเล็กๆติดทะเลได้ ข้างในนั้นจะมีไฟฉายที่ดีกว่าที่เราใช้อยู่ และศพของฟรานซิส พี่น้องที่เดินทางมากับโจเซฟนั่นเองและเรายังจะเห็นด้วยว่ามือของเขาขาดไปข้างหนึ่ง มือที่มาร์คเจอในสระว่ายน้ำเลยอาจจะเป็นมือของเขาครับ จากนั้นเคทกับเจมี่จะมาถึงบ้านหลังหนึ่ง และพบว่าปลอกคอของคอนนี่ติดอยู่ข้างใน พวกเธอเลยเข้าไปช่วย แต่ดูเมดก็ตามพวกเธอมาถึงที่นี่ เหตุการณ์ตรงนี้จะเกิดได้สามรูปแบบครับ แบบที่หนึ่ง เคทหรือเจมี่ตายไปแล้วก่อนหน้านี้ ดูเมดจะพบว่าคนที่รอดชีวิตหลบอยู่กับคอนนี่และฟาดขวานลงมา แต่ขวานของเขาจะสับลงมาโดนอาหารกระป๋องที่อยู่ใกล้ๆแทน ทำให้ไม่มีใครตายเพิ่มแบบที่สอง เจมี่บอกให้เคทรีบไปซ่อนตัว เคทกับเจมี่เลยซ่อนกันคนละที่ ในจังหวะที่ดูเมดกำลังจะฟาดขวานลงมา เคทเลยสามารถโจมตีดูเมดจากด้านหลังได้ ทำให้ฉากนี้ไม่มีใครตายอีกเช่นกัน และแบบที่สาม เจมี่บอกให้เคทมาช่วยกันพาคอนนี่ไปซ่อน ทำให้ทั้งสองคนหลบอยู่ที่เดียวกัน ทางรอดคือพวกเธอจะต้องฆ่าคอนนี่เพื่อไม่ให้ดูเมดตามเสียงเห่าของมันมาถึงพวกเธอได้ แต่ถ้าเลือกไม่ฆ่าคอนนี่ เจมี่จะตายในฉากนี้ครับ
No! Jamie!
จากนั้นภาพจะตัดมาที่มาร์คกับชาลีเดินทางมาถึงประภาคารได้สำเร็จและได้เจอกับเอลินที่มาถึงก่อน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอดูแลตัวเองได้อย่างที่เคทคิดเอาไว้จริงๆ แต่หากก่อนหน้านี้เอลินปักใจเชื่อว่าชาลีอยากให้ทุกคนตาย เธอจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้มาร์คต้องเลือกว่าจะไว้ใจชาลีหรือเปล่า หากไม่เชื่อพวกเธอจะมัดชาลีไว้ข้างนอกและเข้าไปในประภาคารกันสองคน แต่หากไว้ใจหรือเอลินไม่เคยสงสัยชาลีมาก่อน ทั้งสามคนจะเข้าไปในประภาคารด้วยกัน แต่เมื่อเข้ามาข้างในพวกเขาจะเจอเทปอีกสองก๊อปปี้ที่บันทึกการโทรระหว่างชาลีกับดูเมตซึ่งเป็นบทสนทนาเดียวกันกับที่เอรินเคยได้ยินก่อนหน้านี้ แต่มันตัดต่อแย่กว่ามากทำให้เอรินได้รู้ว่าเธอเข้าใจชาลีผิดไปเอง
Sound tech and I.
จากนั้นมาร์คจะเปิดไฟประภาคารได้สำเร็จ และเจอกุญแจเรือวางไว้ระหว่างทาง แต่ดูเมตก็มาดักโจมตีเขาอีกครั้ง ด้านเคทกับเจมี่ก็เดินทางมาจนถึงประภาคารจากอีกทาง และพบว่าในบ้านมีศพแม่ของดูเมตอยู่ พวกเธอจะได้เจอกับเอลินและชาลีก่อน ทั้งสี่คนเลยเดินขึ้นไปหามาร์คที่ชั้นบนด้วยกัน แต่กลับพบว่าเขากำลังต่อสู้กับดูเมตพวกเธอเลยรีบพากันหนีออกมา ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้มาร์คกับเอรินเลือกที่จะไม่ไว้ใจชาลีและมัดเขาไว้ข้างนอก พวกเธอจะพบว่าชาลีตายไปแล้ว จากนั้นจะเข้าสู่ฉากจบของเกม ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันต่อในคลิปต่อไปครับ
He, he's gone. Charlie's gone.
Charlie? He was here? He... He made it?
Charlie made it out, but we, we, we thought he might be in on all of this. Charlie!
It's a long story. Let's just find him.
Oh, God.
What? What, you, you just left him? With Du'Met out here?
Charlie.
We have to go.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ